ได้ไหม
โอ้ย ไม่ใช่นี่ เจ๊มองไงเป็นกระโดด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม หล่อจังเลย ไม่ไม่ใช่เราเลือกก่อน ถามจริง ไม่ใช่ไหมไม่ให้เราเลือกก่อน
ดึงก่อน
ต้องดึงไป
ดึงเลย มันเป็น สไตล์
โอเค
ฟังเสียงก่อน สวัสดีค่ะ
ดึงก่อน ต้องดึง ฟังเสียงก่อน สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ดึงก่อน
ได้อยู่เนาะ เสียงมาเนาะ โอเค
เสียงก่อน
มาแล้วค่ะ โห พี่เสื้อยืดแขนยาวป้ายดอกไม้ใครรอ คือไม่ได้ของมาหลายตู้แล้วนะคะ เสื้อยืดแขนยาวเนี่ย เพิ่งมาเลย เพิ่งมาเลยนะเนี่ย ใครรอ ใครรอมาทางนี้เลยจ้า แต่รอกันนานอะพี่ อุ้ย เป็นกี่เดือนแล้วนี่ ไม่ได้มาเนี่ย เนาะ นานเลยเนาะ
มาแล้ว
เออ เปิดรีวิวเสื้อยืดแขนยาวป้ายดอกไม้ เหมือนเดิมพี่ สามพันสอง เกรด เอ ค่ะ น้องเป็นงานเกรด เอ นะคะ ผ้าสะอาดผ้าใหม่ ขายง่ายค่ะ ใครจะรับตัวรีวิวเตรียมเลยนะ มากันกี่หมื่นคนละ สามหมื่น ขออนุญาต
หล่อจังอะ
หัวเราะ สามหมื่นคนดู
ตา เอาไหมพี่น้อยไปครับ
สามหมื่นคนดูละ เจ็ดแปดหมื่นคนดูละ
เอ ไอ
แปดหมื่นคนดู ไปให้ถึงหนึ่งแสนคนดูนึง
ค่อยเปิดเหรอ
คือเขาบอกว่า เขาเขาดาวเลย
กำลังอยู่ สามหมื่นคนดู
ใครรอก็ รีบเร็ว เร็วรีบเลยพี่ เห็นสภาพกางเกง
ไม่หรอก
เหมือนผ่านสมรภูมิ
ใครชอบสภาพดีสภาพใหม่เอาเลยคุณพี่จ๋าบอกเลย มาไม่เยอะนะรอบนี้สิบกว่าลูกเอง
มาน้อยแต่มานะ
โอ้จริงๆแล้วคือของขาดไปนานอ่ะเออจน ลืมอ่ะ
หลายตู้แล้วพี่ไม่มีของมาเลยอ่ะ
อืม ลูกค้าจำไม่ได้ละมั้ง ว่าเคยมี
ว่ามีก็เคยมี
โอ้ยน่ารักเวอร์อ่ะ
อืม ยอมเดิม
อุ้ย เดิมหลายตัว พี่ยอมเดิมงานสวยนะ
อุ้ย
แชมป์รอๆเลยครับ พี่ใครรอป้ายดอกไม้นะเอาเลยนะ นี่แชมป์ แชมป์ยังรอเลยพี่ โอ้ยปักม้า ม้าวาฟเฟิลครับน้องแว่น น้องแว่นกับแชมป์ ไนท์สองตัว ไนท์ไนท์
ได้ละเซตหนึ่งไป
ไหนอยู่ข้างหลัง
มาพี่มิน โอ้ยดูอร่อยเด็อร่อยช่วยพ่อตอบแชทเลยเหรอ
ยังก็ไม่ได้เข้าไม่ได้
ฮะ
เข้าไม่ได้
โดนเด้งออกเหรอ
ใช่
ต้องใส่รหัส
โอ้ย
เนี่ยผมเยอะแล้ว
อะไรวะเนี่ย อืมหืม โอ้ย เกิดแต่กับฉันนี่แหละ เฮ้ยพี่ตายโทรมาแล้วโทรไปก่อน
รอเหรอ
พี่จ้างน่าจะนานแหละเรื่องระบบเขาประชุมบอก ค่ะ
มีมูดซิปบุผลไหมคะ
ใช่พี่เอกเหรอพี่ต้าประชุม ไม่มีครับ บุผลไม่มีครับ
มามามา
เฟซที่ใช้เชื่อมกับเอ่อ ระบบ
เธอไปดิมาเซเว่นส่งมา
เต็มตัก ตักยกอันนี้
อ่ะไป เดี๋ยวหยิบให้นะ อาใจเย็นนะ
มาค่ะคุณพี่ โอ้โห สิ้นสุดการรอคอยอย่างยาวนานเลยค่ะพี่เสื้อยืดแขนยาวป้ายดอกไม้เหลืองของเข้าแล้วนะคะพี่จ๋าโอ้โหดูตัวแรกดูแบรนด์ตัว big logo แบบนี้เลยค่ะสภาพดีมากนะคะนี่น้องม้าค่ะพี่ม้ามาสองตัวเลยสีดำกับสีแดงนะคะ หูยตัวนี้เด็ดมากเลยน้องคานะคะพี่อันนี้เป็นหัวผ้านะนี่ตัวนี้ไรเดอร์ค่ะพี่โอ้โหหัวผ้ามาฉ่ำๆเลยนะคะตัวนี้น้องแชมป์นะคะ นี่น้องไนท์นะคะพี่ว้ายดูแบรนด์ก่อนไนท์ค่ะนี่ดูตัวนี้ โลโก้ big logo อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะหัวผ้าฉ่ำมากกระสอบนี้ใครรับตัวรีวิวรีบเอาเลยจ้า
งานอะไรต่อ หมดเหรอ ใบลาน
อืม
หมดไหม
ซ้อมไว้ เข้าใบลานอยู่
หมดไหมครับ ฟิชชิ่งไหม
เนาะ คุณพี่ดูงานสกรีนสวยๆแบบนี้ก็แยกเป็นหัวผ้าได้นะคะ น้องเขามีงานแขนต่อด้วยนะทุกคนป้ายนี้นะคะ มีให้ลุ้น โอ้โห ดูตัวนี้หล่อมากเลย ฮอลลิสค่ะ สภาพใหม่สภาพดีนะคะพี่ สีสดๆเลยนะคะ ลงใหม่ๆแบบนี้รีบสั่งกันเลยนะ โอ้โห สวยมากเลยตัวนี้สกรีน ให้ราคาเท่าเดิมเลยพี่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครรอป้ายดอกไม้รีบสั่งเลยพี่ของเขามาไม่เยอะ โอ้โห พี่ดูความสด อันนี้เป็นกล้องสดเลยนะ ผ้าเขาใหม่ฉ่ำมากเลยนะคะ นี่เป็นงานเกรด เอ นะคะ คุณพี่มีทั้งสีพื้นมีทั้งสกรีนนะคะ หัวผ้าแบรนด์ก็มีให้ลุ้นกันนะ คุณพี่ดูมัดย้อมตัวนี้สวยมาก โอ้โห ดู ไม่ชอบ รับเอาเลย ยังไงดี
ไปหมดเลย
ไปลานเนาะ
อืมได้กันเลย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ทดสอบ แป๊บเดียว ตรงนู้นอีก
โอ้โห พี่กระสอบนี้ปักม้าออกสามตัวโคตรฉ่ำเลยอะ
นั่นน่ะสิ
มาอีกตัวหนึ่งคุณพี่งานปักม้า โอ้โห สามตัวแล้วตัวนี้น้องโคลัมนะคะ พี่ใครเจอแบรนด์เจอหัวผ้าคัดแยกทำกำไรกันได้เลยนะคะ ในกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าน้ำสองแล้วก็หางผ้านะ พี่ๆต้องไปคัดไปแยกกันอีกทีนะคะ ไม่สามารถขายราคาเดียวกันได้หมดนะ งานกระสอบนะคะพี่ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล รวมมาให้เลยนะคะ สภาพดีคุณพี่งานหางานน้ำสองไปได้ดีนะคะ รุ่นนี้มันเป็นงานเกรด เอ ไงพี่ เนี่ยสวยมากเลยตัวนี้ โอ้โห ดู นี่สกรีนสวยๆแบบนี้เป็นหัวผ้าได้เลยนะคะ โอ้โห นี่บางตัวสกรีนหน้าบางตัวสกรีนหลัง บางตัวเป็นสีพื้นนะพี่ในหนึ่งกระสอบก็จะรวมมานะคะ เห็นไหม พูดสวยขนาดนี้ไม่มีใครรับหรอก
อืมเธอ
มาอย่างพี่
ปูมาอีกแล้วน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
งง
มาแบบแขนเลย
อุ้ยพี่ ออกสองตัวลูกนี้
มา อะไรตก
ลูกนี้ออกสองตัวเลย อืม ฉ่ำๆเลย มันเกี่ยวกันไงเนี่ยเธอ ใครรับเอาเลยนะพี่นะ รีวิว อะไร โอ้โห เดี๋ยว โหพี่ดูน้องคามาอีกตัวนึงอ่ะอือหือแบรนด์นี่มีให้ลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยต้องลุ้นนะคะพี่แต่รุ่นเนี้ยไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาดนะคะผ้าเขาสะอาดพี่ขายได้อยู่แล้วต่อให้งานจะเป็นหางผ้าเป็นน้ำสองพี่ก็ไปมีกำไรแน่นอนนะคะเพราะว่าต้นทุนต่ำนะหนึ่งกระสอบสี่สิบห้ากิโลนะคะมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบเลยนะต้นทุนถูกมากๆเลยนะคะพี่อื้อหือสกรีนหลังยกกระสอบไปแล้วนะคะขายได้ขายดีมีกำไรแน่นอนนะคะพี่โอ้โหดูสกรีน
โอน
สวยงามเลยนะจ๊ะ
ยอ
โอ้พี่ ไหนอ่ะโอ้ยทำไมแบรนด์ออกดิ ตัวนี้เดอะน็อตค่ะพี่โอ้โหผ้าบางๆใส่สบายเลยนะตัวนี้ นี่เห็นไหมพี่จ๋างานสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ใครแบบ ไม่รู้จะขายอะไรนะพี่เสื้อยืดแขนยาวได้นะรุ่นนี้นะเกรด เอ ด้วย ขายง่ายขายดีมีกำไรนะคะไนท์นะตัวนี้
ออกดีมากเลยอ่ะ
เออดู
มาครับ
ไม่เหลือหรอกสามพันสองค่ะพี่สามพันสองค่ะ สามพันสอง
สามพันสองนะ แล้วออกขนาดนี้ตรงไหมครับ
เดี๋ยวยกราวไหมพี่
เอานั้นออกมาแล้วเดี๋ยวเรา
ตรง
เอ้ย ดิสนีย์ พี่หูสีแดงสด สดจริง รับได้นะพี่ถ้ารับรับได้นะ
รับได้นะพี่ใช่ แต่ว่าออกขนาดนี้น่าจะไม่
นี่จะไม่หลุด
ไม่หลุด
รับพิมพ์รับนะคะ
พิมพ์รับมาเลยนะพี่นะ
แค่แบรนด์หัวผ้านี่ก็แบบ ว้าวแล้วอะ แต่พวกแบรนด์ต้องลุ้นทุกกระสอบเลยนะพี่
อืม
แบรนด์หรือหัวผ้าต้องลุ้นทุกกระสอบ แต่งานรุ่นนี้อย่างที่หนูบอกนะเน้นผ้าสะอาดผ้าใหม่ที่ไปได้แน่ๆอืม
แต่ผ้าแต่ผ้าสะอาดจริงพี่
ผ้าสดไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยคุณพี่ งานดี ว้าวเนาะ
อืม
เออ
มาแบบ
อืม มาแล้วไงต่อ
มาได้ไงอ่ะ ใช่แล้วก็
เกรด A นะคะพี่ราคา สามพันสองร้อย คือเป็นกระสอบงานเกรด A ผ้าค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ แต่ถ้าถูกกว่านี้หนูมีนะ ถูกกว่านี้หนูมีเป็นเอ่อเป็นเป็นงาน สองพันเก้าร้อยนะคะ
สองพันเก้าใช่
ถูกกว่านี้ก็มีเป็นรุ่น สองพันเก้าร้อย
เฮ้ยอันนี้ก็หล่อ
หนูมีหลายหลายรุ่นนะ
มันจะมีน่าจะ
ไม่รับมาเลย คอมเมนต์ป่ะอุ้ยตัวนี้สวย ไซส์รวมนะคะพี่ใส่ใส่ได้ทั้งปีแหละใส่ทำงานได้แล้วเนี่ยสีพื้นโอ้โหสดใหม่มากคุณพี่จ๋า ผ้าดีอ่ะเนี่ยบางตัวมีแบบสกรีนหน้าแล้วก็สกรีนหลังแบบเนี้ย น่ารัก
หา
ผ้ามันไม่ได้หนามากนะคะมันจะใส่ได้ตลอด
ทั้งปีแหละพี่
ใช่ ที่ไปใส่ทำงานบางคนบอกเอาไปขายใส่ทำไร่ทำสวนขายดีมาก
เฮ้ยอันนี้หล่อ
บางตัวอาจจะมีหมวกไปกันแดดได้อีก สีพื้นพี่จะขายสักตัวละสามสิบเก้า สามตัวร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะสามสิบบาทก็ได้พี่สีพื้นอ่ะ มีสกรีนก็ขายแพงหน่อยนะคะเพราะว่าต้นทุนมันน่าจะมัน สิบเก้า ยี่สิบนี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิด
ไม่นานไม่เคยเห็นเลย
เนี่ยแขนต่อ
อะไรยังไม่ขึ้น
ชื่อ ยกไปเลยพี่หนึ่งกระสอบพี่ คุ้มขายดีแน่ๆนะคะ ถ้าผ้ามันสะอาดแบบนี้แหละ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันจะน้อยพี่ถ้าพี่ซื้องาน
มาเลย
A อ่ะ มีลายทหารกลาง ผู้หญิงก็ใส่ได้นะเอาจริงๆ ไหลลงไป
ขอโทษนะ
สีพื้นก็ดีพี่บางคนก็ชอบใส่สีพื้น
หายใจไม่ทัน
นี่
หายใจเลยนะ หายใจยาก
รับได้นะคะพี่เดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะ
พี่ตอนนี้เร็วๆจังหวะดีมากถ้าพี่ไม่รับ
ใช่มันยังว่างนะปกติมันไม่
มันยังว่างมันเอ้ยมันมีอีกตัวพี่มันมีอีกตัวมันมาได้ยังไง
ใช่ เฮ้ย คาน้องคามาสามมามาสามตัว
ค่ะ มาสามครับ
ก็งงอ่ะ ไง
ไอตา you know
ตัวนี้ก็สวย
คา you know
เฮ้ยเนี่ยหล่อๆเลยมีหมวกด้วย
ดูดิพี่นี่ตัวที่สาม
คาน้องคาสามตัวมาเลย
ตัวที่สามนะจ๊ะ
เอามานี่เลยเธอ
นี่เลยพี่ไม่รับใช่ไหมได้ <laughs> ได้
ไม่ไม่หลุด
ได้เลย เดี๋ยวจะโทรไปหาลูกค้า
ยังไงก็ไม่หลุด หล่อเลยอะ
อันนี้ไม่ค่อยนี่ด้วยอืมเบอร์ไหนไม่ค่อย
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ
เนี่ยพี่สภาพดีพี่ไปง่ายแน่แน่นอนแน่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 นอน พูดอะไรวะเนี่ย
แน่แล้วก็นอนเลยพี่
แน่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 นอนพี่เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย
สอบติดอ่ะ
สภาพดีพี่ไปได้แน่นอนนะคะ
เผื่อเขารับพิมพ์รับอะไรเราไม่เห็น
ต้นทุนต่ำกำไรดีต้องรุ่นนี้เลย
อ้าวพี่สุธิดารับแล
โอ้เคขอบคุณค่ะ
ว ขอบคุณค่ะสวยใช่ไหมล่ะพูดขนาดนี้
อืมพูดตั้งนาน
ไม่รับอย่างเงี้ย ไม่รู้รับไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
สวยมากอุ้ยตัวนี้สวยอะมันปากเออ
นี่พี่ตัวนี้หล่อมากเห็นไหม ยังมีอยู่ในกองอะที่หล่อ
นี่ค่ะ สีพื้นก็สวยนะพี่ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ
ๆได้พี่ได้ของสวยไปละหนึ่ง
อืม นี่ on list ใครจะเอากระสอบใหม่ทีนี้สั่งมาเลย
นี่
ได้ดอกไม้เหมือนกันค่ะลงเมื่อเช้า เนี่ยพี่สีพื้นอ่ะมันใหม่นะเนาะสภาพมันใหม่เอ้า
เฮ้ย อันนี้ เฮ้ยแล้วทำไมไม่ใส่ให้อ่ะ
เก็บอ่ะ
แกปะ
เก็บอ่ะ แบรนด์แบรนด์แบรนด์หัวผ้าก็ มีให้ลุ้นนะคะ
เนี่ยก็ยังหล่ออยู่เลยพี่เห็นปะ
แกะพี่หน่อยใส่ มาใส่ให้พี่
กระสอบเท่าไหร่ครับ
สามพันสองค่ะนี่แขนต่อสามพันสองร้อยจ้า
นี่อันนี้หล่อ
อืม
ยังมีหล่อๆอยู่เลยนะพี่ต้องไป
คัดเองอีกที
คัดใช่เพราะว่า
เราน้องน้องแยกหัวผ้าไม่เป็น <laughs> น้องยังเลือกหัวผ้าไม่เป็น น้องมาใหม่
น้องมาใหม่แต่ประมาณสามเดือนแล้วนะพี่ <laughs> ยอม
น้องยังไม่รู้ แบรนด์ไหนแบรนด์ไหนไม่แบรนด์
ไม่เป็นไรน้องชอบทำให้ตื่นเต้น
ห้าเดือนเหรอ
อะห้าเดือนโอ้
ห้าเดือน
อะไรเองก็ไปถามห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนเลยเลย
เฮ้ยมาได้ถึงถึงเนี่ยถึงอยู่ประมาณตั้งแต่กุมภา
หมายถึงอยู่หมายถึง ใช่
ห้าเดือนแล้วเหรอ
เนี่ยแป๊บเดียวเองวะ
กุมภามีนาพฤษภาเออมาตั้งแต่กุมภานั้นเลยเนาะ พอถ้าพี่
ดี
เนี่ยสกรีนยังสวยๆอืมบางคนห้าปียังไม่ได้อะไรเลย
ดี ดีกว่าบางคนนะอยู่ห้ามาห้าปีแล้วนะ ห้าปี
เอาเลยทำไมพูดอย่างนั้น
เลทำอย่างนั้นไม่ได้ ตัวนี้ก็หล่อ
ต้องฝึกอีกพี่เพิ่งจะน้องเพิ่งจะมาไม่นานยังไม่รู้จักแบรนด์
ตัวนี้ก็หล่อ แต่น้องก็ทำให้ตื่นเต้นดีนะพี่เวลาเจออยู่ในกองเอ้ยมันมีอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้รู้สึกว่าเออพี่ต้องไปคัดไปแยกอีกที
เอ้ยเนี่ยทูโทน
เพราะ เนี่ยแขนต่อ
อืมสวยอะไร
แต่คุณพี่ได้กระสอบนี้ไปถือว่า
คุ้ม
คุ้มจริง อืมพีแพทพีแพท เราไปดูกันเลย ปิดพัดลมให้หน่อยครับ เห็นไหม ถ้าบอกว่าปิดคือเขาก็จะไปปิดไง
แล้วถ้าบอกอีกคนนึง
เขาไปเปิดเขาโกรธนะว่าเขาเยอะ
แพทว่าเขาเยอะเขาโกรธเธอนะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อ่าพี่ใครรอป้ายดอกไม้เสื้อยืดแขนยาวนะคะ แคปหน้าจอรีบสั่งเลยนะมาน้อยมากเลยนะคะ